ជម្រាបសួរអ្នកទាំងគ្នាបាទ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเราก็จะมาดู เรื่องของพยัญชนะนะครับ เรามามาต่อในข้อที่สิบนะครับ ถัดมาคือพยัญชนะโทนะครับเสียงโท โทเขียนอย่างนี้นะครับ โทนะครับกลุ่มเสียงเป็นเสียงโอนะครับเทียบกับพยัญชนะนำคือ ทอทหารนะครับเทียบกับตัวสะกดคือแม่กดนะครับถัดมาตัวโนนะครับ อ่าโน โน เสียงโนนะครับกลุ่มเสียงก็เป็นเสียงโออยู่นะครับเทียบกับพยัญชนะนำคือนอนหนูนะครับเทียบกับตัวสะกดคือแม่กล ถัดมาครับข้อที่สิบเอ็ด อ่าเสียง บอนะครับตัวบอ บอก็เขียนอย่างนี้นะครับ กลุ่มเสียงอแล้วนะครับเทียบกับพยัญชนะนำคือบอใบไม้เทียบกับตัวสะกดคือแม่กบนะครับ ถัดมาคือตัวพอนะครับ นี่คือตัวพอ กลุ่มเสียงอนะครับเทียบกับพยัญชนะนำคือพอ อ่าพอพานนะครับเทียบกับตัวสะกดคือบอใบไม้นะครับ ถัดมาครับ ในข้อสิบสองนะครับพยัญชนะถัดไปคือโปนะครับโป โปก็กลุ่มเสียงโอเทียบกับพยัญชนะนำคือปอปลานะครับ เทียบกับพยัญชนะสะกดคือบอใบไม้นะครับ ถัดมาครับเสียงโพ นะครับโพก็ กลุ่มเสียงคือกลุ่มโอนะครับเทียบกับพยัญชนะนำพอพานเทียบกับตัวสะกดคือบอใบไม้หรือแม่กบ นะครับ ถัดมาครับข้อที่สิบสามนะครับ เสียงโมหรือตัวโมนะครับ มันจะเขียนคล้ายๆกับตัวบอใช่ไหมครับอันนี้ เทียบกับตัวบอนี้นะครับ เพียงแต่ว่าโมมันมีการขีดอยู่ตรงกลางนะครับ ก็เรียนใหม่ๆมันก็จะ เป็นอีกคู่หนึ่งที่สับสนนะครับ เสียงโมกลุ่มเสียงอยู่ในกลุ่ม โอ แล้วนะครับเทียบพยัญชนะนำคือมอม้านะครับเทียบกับพยัญชนะสะกดคือแม่กลม ถัดมาครับตัวโยนะครับ โยก็เขียนอย่างนี้ นะครับเสียงโยกลุ่มเสียงโอนะครับเทียบกับพยัญชนะนำคือยอยักษ์นะครับ เทียบกับพยัญชนะสะกดคือแม่เกยนะครับ ถัดมาครับรูปพยัญชนะนะครับก็คือตัว โรนะครับข้อสิบสี่นะครับตัวโร ออกเสียง โอนะครับโรนี้มาดูวิธีการเขียนก่อนเขียนเหมือนรอเรือเรานะครับ คล้ายแต่ไม่ไม่เชิง เดี๋ยวนะ ไม่ต้องตวัดหางขึ้นไปมันมีอีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆกันนะครับแค่นี้ก็พอตัวโรนะครับ เสียงโอ เทียบกับพยัญชนะนำคือรอเรือนะครับเทียบกับพยัญชนะสะกดบางทีก็เขียนแต่ไม่ออกเสียงสะกดนะครับ บางทีก็ออกเสียงเรอต่อท้ายนะครับ คำที่จะยกมาเป็นตัวอย่างคือคำว่าคำนี้นะครับ กสระอาโรนะครับอ่านว่า ถ้าเป็นสำเนียงเขมรกลางนะครับเขาเขาได้ตัดเสียงโรนี่ออกไปแล้วดังนั้นเขาจะอ่านแค่คำว่ากานะครับ ขณะที่สุรินทร์เรายังออกเสียง กอไก่สระอารอเรือยังออกเสียงเรืออยู่ก็เป็นการนะครับการ นั้นเสียงเรือตอนท้ายก็ยังเป็นเสียงเอกลักษณ์ของสุรินทร์เรานะครับดังนั้นบางบาง คือสำเนียงกลางนะตัดไปแล้วสำเนียงถิ่น ที่สุรินทร์ยังรักษาไว้อยู่ ถัดมานะครับตัวโลนะครับตัวโล โลเสียออกเสียงโลนะครับกลุ่มเสียงกลุ่มโอเทียบกับพยัญชนะนำลอลิงนะครับแล้วก็เทียบกับพยัญชนะสะกดเสียงเลนะครับซึ่ง ภาษาไทยก็ไม่มีนะครับเดี๋ยวเราอาจจะมาทวนอีกทีก็ได้ว่า ตอนท้ายผมน่าจะทำ แบบฝึกหัดออกเสียงสำหรับเสียงที่ไม่มีในภาษาไทยนะครับ ข้อสิบห้านะครับเสียงโวนะครับโวนี่คล้ายๆกับโรนะครับอันนี้โรอันนี้โว มีการตวัดหางขึ้นไปนะครับโว เสียงโวนะครับพยัญชนะโวกลุ่มเสียงโอออกเสียง พยัญชนะนำคือวอแหวนนะครับพยัญชนะสะกดคือเสียง วอแหวนก็คือแม่เกลนะครับ ถัดมาครับเสียงซอ อ่ะโทษทีครับ นี่ครับ โอ้มันยากเหลือเกินอ้าว ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ตอนท้ายๆในช่วงตารางเนี่ยผมจะ เอาวิดีโอ ที่อยู่ใน YouTube เนี่ยเกี่ยวกับการเขียนนะครับพยัญชนะเนี่ยมาให้ท่านฝึก เขียนดูอีกทีนะครับอันนี้ก็แค่ดูผ่านๆไปก็แล้วกันนะครับ บางทีผมก็ไม่ได้เขียนตามแบบมาตรฐานนะผมก็เขียนเอาสะดวกของผมบ้างเหมือนกันเพราะตอนเรียนใหม่ๆผมไม่ค่อยสนใจเรื่องการเขียนแบบนี้นะครับ คือในใจผมว่าเขียนยังไงก็ได้ให้ตัวมันเหมือน <laughs> แต่ว่ามันก็มีระเบียบหรือมีวิธีการเขียนอยู่อันนั้นก็แล้วแต่ท่านนะครับว่าจะเขียน ให้มันได้เป๊ะตาม หลักการของเขาหรือเปล่านะครับส่วนผม ผมบอกเลยผมเน้นเอาสะดวก <laughs> อ่ะทีนี้นะครับมาดู ตัวนี้นะครับเสียงซอนะครับอันนี้เขียนให้ดูแล้วใช่ไหมครับซอ กลุ่มเสียงอนะครับแล้วก็เทียบกับพยัญชนะนำคือซอโซ่นะครับส่วนเทียบตัวสะกดเสียงฮอนงฮูหรือเสียงเฮอนะครับ เดี๋ยวมาลองออกเสียงอันนี้ดูหน่อยก็ได้นะครับเช่นคำว่า อากาศ อากาศนะครับ เขมรก็ก็พูดคำว่าอาใช้คำว่าอากะนะครับ มีอสระอากอสระอาซอนะครับเหมือนกับในภาษาไทยแต่ว่าเขาไม่อ่านอากาศแบบของไทยนะครับ เขาอ่าน อา อากะนะครับนี่คือเสียง อาฮอสะกดที่เอามาใช้เมื่อตำแหน่งใดก็ตามเนี่ย ที่เสียงมีเสียงซอนะครับสะกดท้ายนะเขมรก็จะอ่านแบบนี้หมด ทีนี้การการที่อะไรที่ที่เป็นซอก็ตามเนี่ยแม้กระทั่ง ในภาษาอังกฤษนะครับ เจอคำนี้คนเขมรเขาก็ไม่อ่าน space แบบของเรานะเขาอ่าน space คืออะไรที่ซออยู่ข้างหลังเนี่ย เขาจะออกเสียงฮอทั้งหมดอันนี้ก็เป็นลักษณะของการออกเสียงแบบเขมรนะครับ ถัดมานะครับ รูปพยัญชนะสุดท้ายโอ้ไม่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 สุดท้ายเดี๋ยวนะครับขึ้นไปตรงนี้ อ่าเอาให้จบเลยก็ได้นะครับ อ่าก็คือเสียงฮอนะครับฮอฮอก็ ก็เขียนอย่างนี้ฮอนะครับกลุ่มเสียงอนะครับเทียบกับพยัญชนะนำคือฮอนกฮูกนะครับส่วน ตัวนี้ไม่มีการใช้เป็นพยัญชนะสะกดนะครับ ถัดมาครับลอนะครับลอ อันนี้ เขียนเหมือนตัวโตก่อนนะครับแล้วก็มีเชิง นะครับ คือภาษาเขมรมันมันก็จะมีชุดอะไรที่มันคล้ายๆกันอยู่คู่หนึ่งคู่หนึ่งแล้วก็จำสลับกันบ่อยๆนะครับ เสียง ลอใช่ไหมครับกลุ่มเสียงอนะครับเทียบกับพยัญชนะนำก็คือลอลิงนะครับแล้วก็ไม่มีการใช้เป็นพยัญชนะสะกด ถัดมานะครับตัว สุดท้ายนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูหมายเหตุ พยัญชนะนี้คือตัวอนะครับเขียนเหมือนตัวโรสองตัวนะ แล้วมีขีดนะครับก็เป็นเสียงอ ก็เหมือนออ่างเรานะครับกลุ่มเสียงอกลุ่มเสียงอนะครับเทียบกับพยัญชนะนำคือออ่างนะครับ สะกดไม่มีการใช้นะครับ อันนี้ก็มาดูหมายเหตุนิดหนึ่งนะครับ อ่า โอเค หน่วยเสียงที่เขียนแบบนี้ครับคือขีดศูนย์นี่คือมีการใช้เป็นตัวสะกดนะครับแต่ไม่มีการออกเสียง ครับมีการใช้มีรูปนะครับเราอาจจะพูดแบบนั้นก็ได้นะครับ คือมีเขียนไว้แต่ไม่ออกเสียงนะครับถัดมาครับหน่วยเสียงที่ขีดแบบนี้คือ ไม่มีการใช้เป็นตัวสะกดเลยนะครับ พยัญชนะบางตัวก็ใช้เป็นเฉพาะพยัญชนะนำ สำหรับพยัญชนะนำและก็พยัญชนะสะกดที่ไม่มีในภาษาไทยได้แก่ เสียงเจเย เน เรเลแล้วก็เฮ นะครับซึ่งจะได้ใน จะได้นำมานำเสนอในข้อ หนึ่งจุดสอง อีกทีนะครับในวิดีโอถัดไปนะครับ ถัดมานะครับในภาษาเขมรเสียงสะกด ที่ลงท้ายด้วยกอไก่คือแม่กกเนี่ยอาจจะออกเสียงได้ทั้งเป็นแม่กกแล้วก็เป็น คือละเสียงนี้ออกไปนะครับคำอธิบายได้อธิบายไว้ในข้อในหัวข้อที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ อาจจะมี เดี๋ยว หนึ่งจุดสาม ผมได้เขียนอะไรไว้หรือเปล่า โอ้ตรงนี้ต้องแก้เป็น หนึ่งจุดสาม เดี๋ยวไปแก้นะครับก็เดี๋ยวก็จะได้พาอ่านต่อไปนะครับ ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับ សូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាទ។